พี่หนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหตอนนี้ในโซเชียลคนชื่นชมตะเภาแก้วเยอะ
ครับครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยเกมเราวางแผนว่าจะเดินตั้งแต่ยกไหน
คือคือมวยเราแก้วมันมวยลงทุนต้องเดินต้องเดินต้องเดินให้เขาหมดอยู่แล้วไม่ว่าจะใครจริงๆสั่ง จะเดินได้ยกหนึ่งก็ถ้าเป็นตัวตัวแรงๆหน่อยก็ต้องอาจต้องเดินแต่ยกหนึ่งที่ผู้ที่แรงน้อยๆอ่ะต้องวิ่งแต่ยกหนึ่งก็ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเพราะว่าถ้าอยู่ข้างนอกเราช้ากว่าเขาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ก็ อย่างอย่างอย่างเฟอร์รารี่เนี่ยก็เขาเขา เขาก็มวยเข่าเหมือนกันเราก็ไปตีกันยกสองยกสามก็ยังได้ไงแต่ถ้าเป็นตัวไหนที่แบบดูแล้วฝีมือจัดๆก็ต้องก็ต้องบดตั้งแต่ยกแรกอะไรเงี้ยครับที่วางแผนไว้อย่างนั้น
อ่าอ่าอ่าก็เห็นการเปลี่ยนแปลงน้องเยอะไหมไฟต์นี้
ก็ก็ก็ดีขึ้นนะคือผมให้คนอื่นดูดีกว่าผมส่วนตัวผมอ่ะ มาบอกว่าของเราดีขึ้นเราก็ไม่อยากไม่ไม่รู้จะพูดเหมือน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 ไปชมของเราเองเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ
ครับ ทั้งเทรนเนอร์เก่าและเทรนเนอร์ใหม่ที่เสริมเข้ามา
ครับ
ตรงนี้พี่เน้นให้แกเสริมอะไรให้ตะเภาแก้วบ้าง
ก็อาวุธนำ
อืม
ก็อาวุธนำถามว่า ดีขึ้นไหมก็ส่วนตัวเขาคิดคิดว่าดีขึ้นนะคนอื่นมองเราไม่รู้คนอื่นมองไงเราไม่รู้นะแต่ว่า
มีอะไรบ้างพี่วุฒินำที่ที่ที่เสริม
ก็ต้องหมัด
หมัด
หมัดกับกับแข้ง
อ่าฮะ
ก็ต้องมีมีแต่ว่า ถ้าเทียบกันสามสี่ไฟหลังสุดเนี่ยมันก็ดีขึ้นกว่าทุกไฟแล้วคู่คู่ต่อสู้คู่ชกก็ก็ต้องเก่งขึ้นอยู่แล้ว
อ่า ครับ
ก็ต้องต้องเก่งขึ้นไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เด็กเด็กซ้อมครับจริงๆเลยเด็กคนนี้ น่ารักมากผมพูดเลยเด็กคนนี้น่ารักมากเขา โควิดเนี่ยเขาแทบจะไม่ไม่เขาเขามีวินัยตัวเองเด็กแค่อายุสิบเก้านะแต่เขารู้เขารู้เขามีวินัยตัวเอง
คือโชคดีที่เด็กเนี่ยขยันและมีระเบียบวินัยอยู่แล้วอาวุธยาวที่ให้กี่คะแนนเมื่อเมื่อไฟต์เมื่อวาน
ใช่ใช่
ยังออกได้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 น้อยอยู่ไหมแข้ง
ก็ยังยังยัง ยังถ้าถ้า
อ่า
ถ้าเทียบเนี่ยก็ยังน้อยอยู่แต่ถ้าเทียบถ้าไปดูกับไฟไฟก่อนๆเนี่ย
อ่าฮะ
ใกล้ดีกว่าไฟดีกว่าไฟก่อนๆดีขึ้นมาอีกไฟละสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ่า ทีนี้เที่ยวหน้าเจอโอ้โหคนนี้รอบจัดเลยแสงมณี
ก็ ก็แสงวันนี้ก็รอบจัดแต่ว่าผมว่าร่างกายเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว ร่างกายเขาก็ไม่เหมือนเดิมนะแล้วก็น้ำหนัก
อ่า
ผมก็คิดว่าเขามันก็ต้องต่อยน้ำหนักเราอ่ะ
ครับ
เราต้องมีร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบอ่ะคิดว่าร้อยสี่สิบอ่ะผมคิดว่านะน่าจะเป็นร้อยสี่สิบอะไรเงี้ยครับ
น้ำหนักเรานี่คือสามสิบเก้านี่ตึงสุดละ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ผมว่าแสงแสงมณีเขาน่าจะทำร้อยสามหกสามเจ็ดเขาน่าจะทำได้มั้งคิดว่านะ
อ่า แสงมณีก็คือแสงมณีบารมีมวยยังน่ากลัวเหมือนเดิมแต่ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่พีคที่สุดของเขา
ใช่ใช่ ก็ ก็ทำมวยทำมวยถ้ากลัวถ้าไม่ถ้าอยากดังไม่ไม่ ถ้ากลัวกลัวคนนู้นนี้ก็ไม่ดังอ่ะ
อือฮึ
ก็ผมถามว่าแพ้แสงมณี เสียของไหมมันก็ไม่เสียของไม่เหรอ
เคยเจอรอบจัดๆแบบแสงมณีไหมหรือว่ามากกว่าแสงมณีไหมหรือว่านี่คือรอบจัดที่สุดละ
จะไม่เคยนะ แล้วแล้วหนึ่งล้านเล็กกับแสงแสงมณีไหนรอบจัดกว่าล่ะ
แสงมณีจุกจิกกว่า
ใช่แต่ว่า
ชกยากกว่า
ใช่ใช่ใช่ แต่จริงๆจริงๆ
เออ
เหมือนที่บอกอะว่าต่อยกันวัน แพ้แพ้มาก็ไม่เสียของชนะมาก็ขึ้นลิฟต์นะ
แสดงว่า ถ้าเราไม่หลง
ใช่ใช่
ถ้าเราถึงตัวได้ ก็
ถ้าวางแผนดีๆถ้าวางแผนดีๆก็ก็ได้ลุ้นได้ลุ้น
ถ้าแบบแสงมณีต้องต้องตั้งแต่ยกหนึ่งเลยไหมพี่
ก็ต้องดูก่อนต้องถามเทรนเนอร์ก่อนว่าจะยังไงผมก็ผมให้สิทธิ์เขาเต็มที่เขาเขาวางแผนกันเขา
อ่า อ่า ก็ให้เกียรติในการทำงานกันหน้าที่ใครหน้าที่มัน
ใช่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  ผมก็คงไป ไปสอนคงไม่คงไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ่า
พูดตรงนะ
น้องพักกี่วันครับ
ก็น่าจะสักอาทิตย์นึงมั้ง
ครับ
เขาเรียนเขาเรียนด้วยเขาเรียนมหกอยู่เลย เรียน
เรียนม หก ที่
ลาดปลาเค้าแต่เรียนออนไลน์อยู่แต่ถ้าถ้าไม่ไม่ไม่มีโควิดก็คงไปโรงเรียนอ่ะช่วงนี้คงไปโรงเรียนใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย
อ่า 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 ครับ ก็เดี๋ยวจะชกที่บุรีรัมย์ประมาณปลายเดือนสิบเอ็ดอะพฤศจิกา
ยี่สิบหกหรือยี่สิบแปดไม่ไม่แน่ใจแล้ว
อ่าก็ประมาณนี้แต่เวทนี่ยังยังยังไม่รู้
ใช่ใช่ ยังไม่รู้ยังไม่รู้ใช่ใช่
ไม่น่าเชื่อนะตะเภาแก้วชกมาน้อยมาก
ใช่ใช่ถ้าก็มาอยู่มาอยู่ผมมาเมื่อสี่ปีที่แล้วห้าปีแล้วชกมาประมาณสามสิบกว่าครั้งสามสิบปี
อยู่กับพี่ประมาณสามเออสี่ปีห้าปีชกสามสิบกว่าครั้ง
ไม่ไม่ก่อนหน้านะก่อนหน้าชกตอนชกภูทรอ่ะนะภูทร
สามสิบกว่าไฟท์แล้วก็มาอยู่กับพี่ได้กี่ไฟท์ได้เพราะมันมีโควิดด้วยนะ
ครับ
อย่าลืมนะ
มาอยู่กับพี่ได้ประมาณสักสิบห้าไฟต์ได้มั้ง
อ่า
ก็แต่ว่า ชกมาร้อยร้อยสิบแล้วไปร้อยสามสิบเลยนะ พรวดไปร้อยสามสิบได้ร้อยยี่สิบปอนด์ชก
เอ่อช่วงน้ำหนักร้อยยี่สิบถึงร้อยสามห้าเนี่ย
ครับ
เขาชกชกชกกี่ไฟท์
ไฟต์เดียวไฟต์สองไฟต์ประมาณ
ไฟท์สองไฟท์
ประมาณ ร้อยสามสิบอ่ะ ร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบอ่ะ
อ่า
ไฟต์เดียวมั้ง
แต่ว่าถ้าร้อยยี่สิบถึงร้อยสามห้านี่คือ ก็ไฟท์นั่นไฟท์เดียว
คือคือ คือคือไปร้อยสามห้าเลย
จากร้อยยี่สิบไปร้อยสามห้าเลย
ใช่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 โตไวไงโตไวโตไว
อ่า ตัวไวแล้วก็ช่วงนั้น มันใช่ใช่ใช่ช่วงขาดชกเพราะอะไรไม่เกี่ยวไหมเพราะโควิดไม่ไม่เกี่ยว
คือไปแพ้น็อก กิจเพชรแล้วก็แล้วก็จมูกหัก
กิจเพชร อ่า
ถ้าช่องเจ็ดไปดูถ้าไปดูคลิปดูได้ ลงมาร้องเลยลงมาร้องยังเด็กอยู่เลยตอนนั้น
นะ นั่นหยุดไปทำให้หยุดไปกี่เดือนได้
อยู่ไปแปดเดือน แล้วแล้วก็มาไม่
นั่นคือช่วงเวลาที่หายไปของตะเภาแก้ว
เพราะว่าเพราะที่หายไปเนี่ย
อืม
พอหลังจากนั้นจะชกแต่ว่า ทำน้ำหนักเสร็จ
อ่าฮะ
แล้วแล้วแล้วเด็กมันโตแบบมันรีดน้ำหนักเกินไปแล้วตะคริวตะคริวกินตอนเช้าก็ถอนมีก็มี
อ่า
ยังมีคลิปอยู่เลยเนี่ย
มีเจ็บด้วยมีถอนด้วย
นอนร้อง เพราะเพราะตัวโตไงโตโตแล้วเราเราเรา มันไม่ไหวจริงพอพอรีดน้ำรีดรีดน้ำออกจากร่างกายเกินมันมันก็มันก็ตะคริวกินอะไรเงี้ย
หนึ่งชกน้อย
ใช่ครับ
สองโตไวตรงนี้เป็นผลเสียตะเภาแก้วไหมพี่ว่า
ครับ
หรือว่าเป็นผลดีที่ทำให้ร่างกายนี่ไม่ช้ำมาก
ไม่นะ ไม่นะ ผมผมอยากเหมือนที่บอกผมอยากให้เด็กมันชนะตอนโต ผมไม่ต้องการมันชนะตอนเด็กไม่อยากไปบีบน้ำหนักแบบไปเก่งไม่มีทางไม่มีตัวสู้ตอนเด็กแล้วตอนโตไปสู้เขาไม่ได้ไม่เอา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 แพ้ตอนเด็กเก่งเก่งตอนโตดีกว่า
อ๋อ แสดงว่านี่ก็เป็นเป็นสนองความต้องการของพี่อยู่แล้วเป็นนโยบายของเราว่าแบบนี้ก็ก็โอเคนะ
ใช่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  ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ว่าเสียโอกาสตอนเด็กแล้วตอนโตขึ้นมาต้องไปเสียเปรียบชาวบ้าน
ใช่ใช่ ใช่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  ส่วนใหญ่มวยสิงห์มาวินไม่ค่อยเสียเปรียบรูปร่างใครนะดูดี
อ่า
ไม่ใช่ว่าผมไม่ผมเป็นผู้จัดหรือไม่เกี่ยวนะเพราะเราผมเลือกนักมวยที่รูปร่างนะรูปร่างดีมาอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับ
คือเลือกเด็กที่สรีระเหมือนตอนเลือกนักบอลเลยปะ
ใช่ใช่ใช่
คล้ายๆอ่า
บอลมันเลือกยากกว่าไง บอลมันเลือกยากกว่านะ
อ่า
แต่มวยยังเลือกง่ายง่ายกว่าเลือกเป็นคนคน
แล้วพยายามขอโปรโมเตอร์ว่าอย่าบีบน้ำหนักเด็กปล่อยให้มันโตไป
ไม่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 อย่างนี้ โปรโมเตอร์เวลาเขาเขาขอน้ำหนักเนี่ยเรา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 
เสนอ
เราเสนอไปเนี่ยเราเราไม่บีบเด็กอยู่แล้ว
อ่า อ่า
แพ้ก็ไม่เป็นไรเราไม่บีบเด็กอยู่แล้วเพราะผมไม่ได้เล่นผมไม่เล่นทุกทุกคนของผมผมเล่นเฉพาะคนที่ผม ผมมั่นใจจริงๆอะไรเงี้ย
ไม่ได้เก็บไว้เป็นเด็กดองที่ต้องเก่งแต่ปล่อยน้ำหนักธรรมชาติไป
ไม่เอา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 ถ้าถ้าเป็นถ้าเด็กดองจะมาอยู่กับผมเยอะแยะไปผมไม่เอาเก่งตอนเด็กที่หลายคนอยากไม่ต้องไม่อยากเอ่ยเอ่ยชื่อนะ
พี่ไม่เอา
ไม่เอาก็ดูแล้วสรีระไม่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 โตก็ไม่เอา
อ๋ออ๋ออ๋อตะเภาแก้ววันนี้ยังยังยังพร้อมที่จะชกต่างประเทศอยู่ไหมครับ
ก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่พร้อมนะพูดตรงๆก็ต้องไปฝึกเรื่องเรื่องหมัดเรื่องเรื่องแข้งอะไรอีก
อ่า แต่ยังมียังมีความฝันของเด็กอยู่ที่ว่าสักวันหนึ่งก็อยากจะโกอินเตอร์
ใช่ใช่ก็อยากมีความฝันให้ให้เด็กได้ไปแต่ว่าความจริงก็คือความจริงอะนะ
อือฮึ
คือคือเราจะมาเราจะมาหลอกตัวเองว่าเด็กพร้อมแล้วก็ไม่ได้ เพียงแต่ว่าเราก็บอกว่าถามว่าเราอยากไปไหมเราอยากไปแต่ว่าเราก็ต้องไปสร้างเด็กให้มันมีกระดูกไปสร้างให้มันมีแข้งให้มันมี ให้มันมีอาวุธนำหรือหมัดอะไรให้มัน ครบเครื่องกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
พี่พอใจไหมพัฒนาการทุกวันนี้ของเด็กที่ว่าทุกไฟทุกไฟที่ดีขึ้นดีขึ้นเนี่ย
คือคือคือถ้าถ้าเรื่อง
มันมัน
พัฒนาการ
มันช้าไปหรือพอดีแล้ว
ถึงเมื่อวานไม่แพ้ก็พอใจ
อ่า
เมื่อเมื่อวานถึงไม่ชนะก็ก็พอใจแต่เพียงแต่ว่ามันชนะมาด้วยไง
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราเราเราฝึกคือจะให้เก่งขึ้นมาอยู่ๆคนเราไม่เคยอาวุธนำไม่มีแล้วอยู่มาแบบมีอาวุธนำมันมันก็คงไม่ใช่ มันก็ต้องค่อย ค่อยๆมีขึ้นมาหน่อยนึงอะไรประมาณนั้นไง
อืม คำถามสุดท้ายพี่หนึ่งน้องเคยชิงแชมป์เจ็ดสีกี่ครั้ง
ครับ เชมชิงแชมป์เจ็ดสีสองครั้งครับ
อ่าครั้งแรกแพ้ให้กับพี่ซิ่ง
ใช่แต่ว่าที่ที่ลงมาเป็นลมอ่ะ
สิทธิศักดิ์เพชรพญาไทยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่านั้นเอ่อร้อย
ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้าไม่ได้
ใช่
ครั้งที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดสี
เกือบจะได้แล้วก็ไม่ได้
มีคะแนนสี่เก้าสี่เก้า
ก็ไม่รู้มา <laughs> ใช่ใช่ใช่
อยากจะชิงช่องเจ็ดอีกไหมครับ ต้องพิกัดเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
ผม ก็ร้อยสี่สิบมั้ง
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
ช่องเจ็ดสีตอนนี้ก็ไม่รู้ใครอยู่ในอันดับบ้าง
ไม่รู้ว่าผมว่าเขาจะเก็บไว้กุหลาบดำหรือเปล่าไม่รู้
ร้อยสี่สิบกุหลาบดำได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้ากุหลาบดำตะเภาแก้วได้ไหม
ได้แต่ว่าให้เจอแสงมณีกับเจอกุหลาบดำชั่วโมงนี้เอาแสงมณีก่อนดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
เพราะกุหลาบดำอาจจะถ้าแสงมณีถ้าแพ้ ถ้าแพ้นะ
อืม
ก็แพ้ครบยกอ่ะ แต่กุหลาบดำอาจจะอาจจะหลับมา <laughs> หลับลงมาก็ได้
เฮ้ยทนได้มั้ง
ก็ทนได้ก็ดีไปถ้าทนได้ก็ถ้าทนได้ก็ ก็ไส้แตกอ่ะ
อืมเพราะตะเภา
กุหลาบดำก็ไส้แตกอ่ะถ้าทนได้
ตะเภาแก้วก็ท่าทรหดก็ไม่ธรรมดาไม่ใช่เหรอเคยโดนน็อกไหม
ใช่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  เคยโดน
โดนใครพี่
กิจเพชร
อ่าอ่าอ่า
หมัดเดียวเลยหมัดไปต่อยด้วยอยู่ไม่ใช่โดน ไม่ใช่โดนแบบ แบบเมาหมัดอยู่นะหมัดเดียวหมัดเดียวคือไปเลย
ปลายคางเหรอพี่จำไม่ได้
ปลายคางปลายคาง